ไปประเมินกันต่อนะคะถึงทิศทางของการลงทุนในทองคำกันบ้างค่ะหลังจากที่ข่าวร้ายเนี่ยนะคะที่อาจจะกังวลกันว่าเรื่องของการเจรจาการเดินหน้างบประมาณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างพอสิ้นสุดไปค่ะส่งผลทำให้ทิศทางของราคาทองคำนั้นปรับตัวลดลงมาหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญสหรัฐลงมาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะโดยที่ราคาล่าสุดนะคะมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญหกสิบห้า เซนต์ขยับเพิ่มขึ้น สี่เหรียญสิบเอ็ด เซนต์ค่ะส่วนทางด้านของทองคำแท่งในประเทศนะคะขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทและทองรูปพรรณค่ะขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย บาทนะคะบรรยากาศของการลงทุนในระยะถัดไปนั้นควรจะต้องมีการวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรไปพูดคุยกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าเราประเมินทิศทางของการลดลงของทองคำในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะมองระยะต่อไปเนี่ยควรจะลงทุนหรือว่ามองปัจจัยอะไรเป็นสำคัญดีคะ
ค่ะสำหรับทองคำในช่วงนี้นะต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมีปัจจัยหลายปัจจัยที่ต้องติดตามสำหรับสหรัฐอเมริกานะอย่างล่าสุดนะคะก็ถือว่ามีการติดตามไปแล้วสำหรับเมื่อวานนี้หลังจากที่หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอเมริกาบางหน่วยงานต้องปิดทำการลงไปนะคะอันนี้ก็ต้องติดตามต่อเนื่องว่าจะสามารถอนุมัติผ่านงบประมาณฉุกเฉินได้เมื่อไหร่นะคะแล้วก็ถือว่าจะต้องปิดทำการนานแค่ไหนเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยถือว่าราคาทองคำก็อาจจะเซนซิทีฟกับการพิจารณาร่างกฎหมายผ่านงบประมาณของสหรัฐนะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็มีหลากหลายปัจจัยที่ต้องติดตามจนถึงอย่างกลางเดือนนะคะก็เรื่องเพดานหนี้สหรัฐอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะส่งผลไปถึงสิ้นเดือนนะคะการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในครั้งถัดไปว่าเกี่ยวกับตัวมาตรการ คิว อี นะคะว่าจะเป็นอย่างไรที่เราถือว่าครั้งที่แล้วที่ประชุมกันมานะคะว่ายังไม่มีการลดตัว คิว อี จะต้องติดตามต่อเนื่องว่าหลังจากที่เพดานหนี้จะสามารถผ่านแล้วก็ขยับต่อไปได้ไหมนะคะแล้วก็จะส่งผลถึงตัว คิว อี อย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในช่วงนี้ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อยากจะให้ดูว่าราคาทองคำหลังจากภาพทางเทคนิคด้วยนะคะหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ลงมานะคะแล้วก็ถือว่ามีแรงขายแรงนะคะแล้วก็ถือว่ามันเป็นทิศทางขาลงในระยะสั้นอีกครั้งนะคะแล้วก็หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงมาทำให้แรงขายต่างๆเหล่านี้นะกดดันทำให้ราคาทองคำลงมาทำจุดต่ำสุดเมื่อวานนี้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในช่วงนี้แนะนำนักลงทุนนะคะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลงต่อก็ยังมีอยู่แต่ว่าในรายวันนะคะก็ถือว่าภาพทางเทคนิคเนี่ยก็ถือว่าส่งสัญญาณเขต oversold นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ rebound ในระยะสั้นยังมีนะคะแต่ก็แนะนำว่าอย่างนักลงทุนที่ลงทุนใน Gold Futures นะคะก็ถ้ามีการดีดตัวขึ้นมาชนแนวต้านนะคะของวันก็อาจจะเปิด short position ลงมาได้นะคะแนวต้านของวันนะคะวันนี้ให้ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะส่วนแนวรับจะอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทแล้วก็ หนึ่งหมื่น แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนกรอบของสัปดาห์ก็ยังมองกรอบการเคลื่อนไหวที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทจนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะสามารถที่จะลงทุนนะคะเก็งกำไรทองคำตามกรอบได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนเหลือเกินค่ะมีแรงเหวี่ยงทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะแต่ว่าถ้ามองในลักษณะของราคาณปัจจุบันนั้นทิศทางของขาลงนั้นยังอยู่ในระยะอนาคตข้างหน้านะคะยังไม่มีโอกาสที่จะปรับตัว